ครับ ครับ ต่อไปเป็นการพ่นนะครับ แกะหัวออกครับ พ่น จะพ่นห่างจากนะครับพื้นผิวประมาณหนึ่งฟุตนะฮะพ่นบางๆไปก่อนนะครับ พ่นบางๆไปก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ พ่นบางๆไปก่อนนะครับพ่นรอบแรกนะฮะ พ่นบางๆไปก่อน นะฮะ พ่นบางๆนะครับ สม่ำเสมอนะฮะ จะพ่นไปกลับหรือไปทางเดียวก็ได้ไปกลับก็ได้ถ้า แม่นยำพอนะฮะ นะครับรอบแรกนะครับพ่นไปก่อนนะฮะ เขย่าไว้ด้วยนะครับขณะพ่นนะเขย่าเขย่า กระป๋องไปด้วยนะครับให้เกิดความสม่ำเสมอของสีเพื่อไม่ให้สีมันนอนก้นนะ เขย่าพ่นไปรอบแรกนะครับรอบแรกรอบแรก รอบแรกรอบแรก รอบแรกเสร็จแล้วนะครับรอบแรกรอบแรก พ่นสองรอบนะครับรอบแรกทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับให้มันแห้งก่อนนะ ให้มันแห้ง เราจึงจะค่อยพ่นรอบที่สองเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับของพื้นผิว ครับหลังจากรอบแรกแล้วสิบนาทีนะครับเรามาพ่นรอบที่สองกันนะครับ นะนี่รอบที่สอง เก็บรายละเอียดนะครับ การพ่นก็ห่างระยะห่างหนึ่งฟุตนะครับ แล้วก็การพ่นนี่อย่าให้นะอยู่ในพื้นที่ที่มีลมมากเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อสีเนี่ยปลิวกระจายนะครับ ก็อยู่ในที่ ไม่ต้องมีลมนะฮะให้นิ่งๆอากาศนิ่งเข้าไว้นะฮะ นี่คือเก็บรอบสองนะครับ จะพ่นไปกลับได้นะฮะ พ่นไปกลับให้เกิดความสวยงามของเนื้อผิว เก็บรายละเอียดนะครับ การพ่นห่างจากหนึ่งฟุตเนี่ยก็หมายว่าละอองของ สีนะครับมันจะเป็น ไม่เป็นก้อนนะไม่จับเป็นก้อนถ้าใกล้กันไปก็จะเกิดกันเป็นก้อนนะฮะ จะทำให้ พื้นผิวของเรานี่นะครับไม่เรียบนะครับ ครับ การพ่นนะครับบางครั้งจะพ่นจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะให้สี จะ มันจะ สม่ำเสมอนะฮะ นะพ่นห่างจาก นี่ประมาณหนึ่งฟุตนะครับมันจะเป็นละอองที่สวยงามนะ ไม่ต้องไปพ่นใกล้นะครับพ่นใกล้มันจะเกิดการเกาะตัวของ สีทำให้เกิดการเป็นก้อน นะอันนี้เราพลิกพลิก พลิกโต๊ะนะฮะเพื่อให้พ่นได้สะดวกนะครับต่ำลงไปการมุมมองของการพ่นมันอาจจะยากนะฮะ นะครับนี่คือการเก็บขอบนะฮะ เราครบแล้วนะครับสองรอบแล้วนะครับ นะฮะหรือจะพ่นฉาบนิดๆตรงจุดที่ว่า ยังไม่สวยงามนะครับ ให้สม่ำเสมอ แค่นี้นะครับก็เกิดเป็นโต๊ะที่สวยงามสีฟ้าสดใสนะครับ